สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการกระโดด Blast Pack กันนะครับ การกระโดดจะมีอยู่ สาม แบบนะครับ หนึ่ง ทางตรง สอง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา สาม แบบใช้ร่วมกับ ulti นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปแบบฝึกกระโดดกันเนี่ยเดี๋ยวผมขอแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนปุ่ม การใช้ skill Blast Pack นะครับ จากจากเดิมเนี่ยมันจะเป็นปุ่ม Q ใช่ไหมผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นปุ่มตัว V ครับ ไม่ก็ปุ่มข้างเมาส์นะเพื่อความสะดวกในการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ อย่างแรกเลยวาง Blast Pack ไว้ข้างหน้าเรานะครับให้เรามีพื้นที่ในการกระโดดนะครับ แล้วก็กระโดดตัวไปข้างหน้านะครับ ให้ตัวเราลอยอยู่บนอากาศนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดใช้ Blast Pack นะครับ พอเรากดวางลูกแรกเสร็จเนี่ยลูกสองทำเหมือนกันเลยนะครับผม เอ่ออันนี้อาจจะแบบดูเหมือนมันยังไม่ค่อยไกลใช่ไหมครับ เป็นเพราะว่าเรานั้นโดดแบบทางเรียบนะครับ แต่ถ้าเกิดเราโดดจากที่ที่เราอยู่สูงกว่าเนี่ย มันจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับ ลองดู
Satchel out. Satchel out. Satchel out. Satchel out.
แล้วก็มาถึงวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองนี้คล้ายๆกับวิธีแรกเลยครับทำทุกอย่างเหมือนกัน แต่ว่าจะแตกต่างตรงที่เราต้องบังคับทิศทางนั่นก็คือปุ่มตัว A กับ D นะครับ แล้วก็บวกกับการหันเมาส์นะครับ เราอยากจะไปทางไหนเราหันไปทางนั้นครับ ง่ายเลยก็คือ อยากจะไปทางซ้ายกดตัว A กับ W ค้างนะครับ แล้วก็หันเมาส์ไปทางซ้าย อยากจะไปทางขวากดตัว D กับตัว W ค้างไว้นะครับ แล้วก็หันเมาส์ไปทางขวา อย่างเช่นตัวอย่างนี้คือเราจะไปทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน อย่างแรกเลยคือเรากระโดดเหมือนเหมือนวิธีแรกเลยครับ กระโดดไปข้างหน้าลูกแรกนะครับ เหมือนลูกเหมือนวิธีแรกเลย ส่วนลูกที่สองลูกนี้จะเป็นตัวกำหนดทิศทางการที่เราจะไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับ แต่ในกรณีนี้เราจะไปทางซ้าย เราก็ต้องกดปุ่ม W กับ A ค้างนะครับ บวกกับการหันเมาส์ มันก็จะทำให้เราไปทางซ้ายนะครับผม ก่อนที่เราจะไปเริ่มโดดแบบแบบ Triple Jump เนี่ย เราต้องเรียนรู้การ cancel animation ก่อนนะครับ วิธีการ cancel animation จะช่วยทำให้เรานั้นควัก ulti ขึ้นมายิงได้เร็วขึ้นนะครับ วิธีก็คือเราก็กระโดดเหมือนปกติเลยครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าการที่เราจะกดใช้ Blast Pack ลูกแรกเนี่ย ให้เรากด ulti ไปพร้อมกันเลยครับ ก็คือการกดตัว X นั่นเอง คือการโดดแบบที่ สาม ก็จะเพิ่มมาหนึ่งอย่างก็คือการกด ปุ่มตัว X พร้อมกับการกดใช้ Blast Pack ในลูกแรกนะครับ กดใช้ Blast Pack ก็คือทำให้ Blast Pack มันแตกนั่นเองครับ คือให้แบบคือการกดใช้นะครับ
Satchel out.
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกระโดดแบบ triple jump กันนะครับ การกระโดดแบบ triple jump จะใช้แบบที่ สอง แล้วก็แบบที่ สาม รวมกันนะครับ คือการกระโดดแบบเลี้ยวแล้วก็การ cancel animation นะครับ
Here comes the party!
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนการกระโดดนะครับ ใครอยากให้ผมสอนอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับผมส่วนจุดต่างๆ จุด jump ใน map ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงเป็นคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะให้ผมบอกทั้งห้า map เลยนะครับ คือมันเยอะมากจริงๆครับ เดี๋ยวต้องแบ่งเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กด follow ก็ฝากกด follow ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับ